สวัสดีค่ะ มัดนางสาวอัญมณีศักดิ์คันธพิญโย นักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะ
และผมวรายุศรีทองสุขนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากบริษัท GAMMACO ครับ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยจะมาแนะนำชุดทดลองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าชุด แม็กซ์เวลล์ นั่นเองนะคะซึ่งทาง
ครับ
GAMMACO เนี่ยได้มีการออกแบบแล้วก็ปรับปรุงให้มีความปลอดภัยในการทดลองมากยิ่งขึ้นนะคะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งชุดนี้ก็เอาไว้พิสูจน์ทฤษฎีของ แม็กซ์เวลล์ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
ซึ่ง แม็กซ์เวลล์ เนี่ยนะคะเขาทำนายว่าถ้าสนาม แม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงตามเวลาเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงตามเวลาเนี่ยก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองสนามนี้เนี่ยมีทิศทางตั้งฉากกันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะแสดงทฤษฎีนั้นให้ดูนะคะ แล้วก็วันนี้คุณโอ๊ตนะคะก็จะมาแนะนำสาธิตวิธีการใช้งานค่ะ
ก็สำหรับการใช้งานนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ในชุดทดลองชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสเปกตรัมกล่องไม้นะครับหรือเราจะใช้เป็น induction coil ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีชุดทดลองแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ Maxwell นี้แล้วก็สายไฟนะครับวิธีการทดลองเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะเริ่ม setup ก่อนนะครับให้ทำการ ต่อแจ็คสีแดงนะครับเข้ากับ ขั้วสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็สีดำต่อเข้ากับสีดำนะครับ แบบนี้นะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีจุด spark แล้วก็หลอดไฟนะครับ ทีนี้ เริ่มการทดลองนะครับให้เปิดตัวสเปกตรัมกล่องไม้นะครับ ก็สำหรับการทดลองนะครับเราจะทำการเลื่อนตัวหลอดทดสอบนะครับเข้ามาใกล้กับจุด spark มากยิ่งขึ้น เรื่อยๆนะครับระวังไม่ให้ชนกับจุด spark โดยตรงนะครับเพราะจะทำให้เนี่ยหลอดเนี่ยเสียหายได้นะครับจะสังเกตว่าจะเห็น หลอดไฟเนี่ยติดสว่างมากขึ้นนะครับเป็นจุดสีส้ม นะครับจากนั้นเนี่ยทำการถอยหลอดทดสอบนะครับออกห่างจากจุด spark ไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าหลอดไฟก็จะดับไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้นะคะสามารถแสดงผลการทดลองได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วเรามีการออกแบบหรือว่าปรับปรุงอะไรบ้างคะคุณโอ๊ต
มีครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีที่ครอบอะคริลิกใสนะครับบริเวณนี้นะครับเนื่องจากจุดทดลองเนี่ยจะต้องต่อกับไฟแรงสูงนะครับเพื่อป้องกันอันตรายของผู้ใช้งานนะครับไม่ให้ร่างกายเนี่ยไปสัมผัสโดนจุด spark นะครับเพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เราก็เลยดีไซน์ตัวครอบนะครับเพื่อไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลรั่วจากชุดทดลองนะครับไปโดนยังผู้ทดลองครับผม
แล้วก็ตัวเลื่อนนี่ก็เป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หากท่านไหนสนใจนะคะ ชุดทดลองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า Maxwell เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด